philipJones อดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่าว่าตัวเองเคยโดนนานี่เพื่อนร่วมทีมขู่ที่จะชกที่หน้าในห้องแต่งตัว ย้อนกลับไปเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันสิบสอง ปีศาจแดงไปแพ้ให้กับวีแกนศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่งผลให้ทีมพลาดแชมป์ฤดูกาลนั้น โดยเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เข้าป้ายคว้าแชมป์ไปครอง เกมดังกล่าวโจนส์อยู่ในสนามเต็ม เก้าสิบ นาที ส่วนนานี่ถูกส่งลงเล่นเป็นตัวสำรองในนาทีที่ หกสิบห้า แทนเวนรูนี่ หลังจากที่ทีมเสียประตูให้กับชอนมาโลนี่ในนาทีที่ ห้าสิบ ของเกม โดยมีความไม่พอใจเรื่องของการเล่นเกิดขึ้น ซึ่งสตาร์ชาวโปรตุเกสด่าใส่โจนส์และขู่ว่าจะชกหน้าในห้องแต่งตัวด้วย โจนส์เล่าเรื่องนี้กับริโอเฟอร์ดินานด์ผ่านทางช่อง YouTube ว่า ฉันจำเกมที่เราเล่นกับวีแกนได้ และมันทำให้เราแทบจะพลาดแชมป์เพราะเราแพ้ หนึ่งศูนย์ ใน เก้าสิบ นาที ซึ่งนานี่โอพระเจ้า เขาออกท่าออกทางในทุกจังหวะที่ข้างสนาม ฉันแบบว่าแค่ส่งบอลมาให้ฉัน ส่งบอลมาให้ฉัน และจากนั้นฉันก็ตะโกนใส่เขาว่า ส่งบอลหานั่นมาให้กูเว้ย จากนั้นเราก็เดินเข้าไปในห้องแต่งตัวหลังจากจบเกม และเขาก็ตรงมาหาฉันทันที และพูดว่ากูจะชกหน้ามึง มึงโดนกูแน่ ฉันอึ้งไปเลย ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากนั้นผู้จัดการทีมก็เดินเข้ามาและบอกให้ทุกคนนั่งลง เพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณนะครับเจ้านาย